สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Place พื้นที่ความสุขค่ะ
ค่ะ เจอกันอีกแล้วพี่ฝนนะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างอากาศท้องฟ้าแจ่มใสหรือเปล่า
อ๋อ รู้สึก มัว ๆ นิดหน่อย มัว ๆ นิดหน่อย
หมอกหรือเปล่า
หมอกหรือควันหรือฝุ่น <chuckles>
เออ หรือฝุ่นนะอาล่ะคิดว่าน่าจะต้องเป็นฝุ่นแน่เลย
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็เริ่มแบบว่ายุบยิบนิดนึงไต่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 คันคัน
ใช่ช่วงนี้ก็ เริ่มกลับมาแล้วนะคะ พีเอ็มสองจุดห้าที่พวกเราคิดว่าเหมือนย้ำเตือนกันเสมอ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
แต่บางคนบอกว่า
ค่ะ
ก็ฉันชินแล้ว ไม่ได้อยากให้ชินค่ะทุกคน
เออ
ไม่ได้อยากให้ชิน
เออ
อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพด้วยที่มากับ
ค่ะ
PM สองจุดห้า นะคะเพราะว่า
ค่ะ
PM สองจุดห้า เนี่ยเป็นฝุ่นขนาดเล็กมากๆ ที่แบบว่าขนจมูกเนี่ยไม่สามารถกรองได้ บางคนบอกว่า ก็ขนจมูกฉันเยอะ
เออมันมีหน้าที่กรองก็กรองไปสิแต่พี
<chuckles> เออ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่
เอ็ม มันไม่ใช่ใช่ไหมเออ
ใช่ไหม เพราะว่า มันสามารถเนี่ยเข้า เข้าสู่ทางเดินหายใจ แล้วก็ไปถึงปอด แล้วก็ซึมผ่านกระแสเลือดเลยค่ะ
อุ๊ยตายน่ากลัวนะเข้าสู่เส้นเลือดอะไรอย่างงี้
ใช่ เพราะว่าเขามีขนาดเล็กมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับค่าฝุ่น
ค่ะ
PM สองจุดห้า นะคะ ค่ามาตรฐานทั่วไปของประเทศไทยก็จะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่ง
อืม
ถ้าไปดูวันนี้ไม่รู้เท่าไหร่
ไม่อยากดูกลัวนะเออกลัวอยู่ใช่ค่ะเอาละค่ะฝุ่น
<chuckles> ไม่อยากดูใช่ไหมคะ ค่ะ
PM สองจุดห้า นะคะก็เกิดจากการก่อสร้างการเผาการเกษตรแล้วก็รวมถึงมลพิษการเอ่อท่อไอเสียรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นมลภาวะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เกิดฝุ่นได้
ใช่ค่ะซึ่งวิธีการสังเกตนะคะถ้าเราเริ่มคันตาแสบตาคัดจมูกแสบคอ <coughs> ไอแห้งๆอย่างงี้นะคะหรือว่าเหนื่อยง่ายค่ะแน่นหน้าอกนะคะหายใจลำบากซึ่งอาจจะทำให้อันเนี้ยแหละเป็นสัญญาณเตือนแล้ว
<chuckles> เหนื่อยง่าย
PM สองจุดห้า เข้าสู่ร่างกายเราแล้วหรือเปล่านะคะส่งผลกระทบ้ต่อร่างกายเราแล้วค่ะ
มีความเป็นไปได ใช่ค่ะ
ส่งผลระยะสั้นนะคะก็จะทำให้เราไอจามแสบจมูกระคายเคืองตาคันตามผิวหนังแล้วหนึ่งค่ะพี่ฝน
อืม ค่ะแต่ก็ถ้าในระยะยาวนะคะ เขาบอกว่าอาจจะทำให้เกิดโรคหอบหืดได้เลยนะคะ แล้วก็ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หัวใจเต้นผิดจังหวะความ
เออมีความรักหรือเปล่าหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่ใช่อ๋อเต้นแรงไปเออ
<chuckles> มีความรักหัวใจเต้นแรงไม่ใช่นะคะ อาจช่วงนี้อาจจะเกี่ยวกับ PM สองจุดห้าได้นะคะ
ค่ะ
หัวไต อ่า หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ความดันโลหิตสูง แล้วก็อาจจะเป็นถึงมะเร็งปอดได้เลยค่ะอืมไม่ธรรมดา
อุ๊ยน่ากลัวนะบางคนคิดว่าแบบว่า
ไม่ธรรมดา
อาอากาศสดชื่น
ก็แค่ไอหรือว่าอะไร
แค่ไอเดี๋ยวฉันก็หายแต่หารู้ไม่เช็คฝุ่นก่อนสักนิดนะคะ
แต่มัน ร้ายแรงมาก ค่ะ
เพราะว่านะคะวิธีการป้องกันนะคะเราก็แนะนำเลยคือเช็คฝุ่นก่อนแหละเราคงไม่สามารถไปมองด้วยตาเปล่าได้
ค่ะ อา
ในเมื่อมีเทคโนโลยีเราก็ใช้แอปค่ะ
ค่ะ
เช็คฝุ่นที่เชื่อถือได้เช่นแอปโฟไทยแอปเช็คฝุ่นหรือว่า
อืม อืม
แอร์ บี เค เค หรือว่าแอปที่เชื่อถือได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าวันนี้เกิน
อืม
สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือเปล่าไม่ใช่เลขหวยนะเออ
สีอะไร <chuckles> เออ
ไม่ใช่ว่าเขาเตือนแล้วอย่างนี้ก็ยังมั่นใจในปอดเรา
ค่ะ จะสีส้ม สีแดงไปแล้ว
เออใช่ก็ไม่ได้นะคะก็ควรใส่หน้ากากที่กันฝุ่น
ค่ะ แบบนี้
<coughs> นี่วันนี้อยากจะนำเสนอแบบนี้นะคะที่จะกรองฝุ่น
<chuckles> ค่ะ
PM สองจุดห้า นะคะเพราะฉะนั้นเทศกาลหน้ากากกลับมาอีกแล้วเนาะนอกจากโค่วิดก็จะต้องกั่นฝุ่นแล้วแหละตอนนี้เพราะว่าฝุ่นเยอะเหลือเกินนะแล้วก็เราลดจิ
ค่ะ ใช ใช ใช่
ลดกิจกรรมนอกบ้าน
ค่ะ
อย่างเช่น ออกกำลังกายนอกบ้าน
อืม
นี่คนหนึ่งชอบออกกำลังกาย ออกแล้วก็ไปกิน กินแล้วก็ไปออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ ว่ายังไงดี
<chuckles>
เราก็จะต้องกลับมาออกกำลังกายข้างใน
ค่ะ
อย่างเช่น ฟิตเนส ฟิตเนส ออกกำลังกายในบ้านก็ได้วิ่งเต้นแอโรบิก
อืม
อะไรอย่างงี้ไปก่อนเนาะ
ใช่ มีหลายอย่าง
คือรักสุขภาพก็เข้าใจนะ แต่จะออกไปวิ่งหาฝุ่นมันก็ไม่น่าจะรักสุขภาพไหมอะ
ใช่ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวดีกว่านะคะ
เออแบบว่าเป็นคนเก็บตัวแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำกิจกรรมที่อาจทำให้เกิดฝุ่นค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ปลูกต้นไม้มากขึ้นวันละต้นสองต้น
อืมลดการเผาอะไรแบบนี
ถูกต้อ้ง เนาะ เออ ลดเผามันก็บางทีมันก็ยากเนาะ แต่ก็อยากให้ลดน่ะ
ใช่ ลดเถอะ ลดเถอะ
ใช่ เพราะว่าระยะยาวเนาะ ปอดเราปอดคนเผาแล้วหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม แล้วก็เตรียมยาประจำตัวค่ะ
ค่ะ
ที่ทุกคน เอ่อ ต้องกินเป็นประจำ อะไรงี้ ก็ให้พกติดตัวไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราพบอาการผิดปกติมาก ๆ แบบไม่ไหวแล้ว
อื ม ๆ
หาหมอค่ะ หมอที่เป็นหมอนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่หมอแบบว่า เออ ไปฟังได้ยิน อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เนาะเป็นหมอที่
ค่ะโอเค
เชื่อถือได้นะคะ แพทย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ จาก
ใช่ค่ะ
ฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้พวกเรา
ค่ะ
สอง คนต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อ แมส แบบนี้มาไว้เพิ่มเนาะตุนช่วงนี้ต้องใช้เยอะ
ซื้อแมสใช่ค่ะช่วงนี้แบบขยันใส่นิดหนึ่งเป็นแฟชั่นแมสค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็เรา สอง คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ